พลังงานของการโหยหาโมเมนต์เดิมๆนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันได้มีการจบลงหรือมันได้มีการเงียบหายไป สื่อถึงพลังงานที่นึกถึงโมเมนต์เดิมๆที่เคยมีด้วยกันนะคะ ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณ หรืออาจจะเป็นพลังงานของเขาเนาะ สื่อถึงว่า เคยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งอะความรักครั้งนี้มีความสุขมาก นะคะ เป็นรักที่ต่างเติมเต็มให้กันและกันน่ะ เป็นความรักที่บอกได้เลยว่าโมเมนต์นั้นคือเขาคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่ใช่อะไรประมาณนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะมองว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปนะคะ ถ้ามีในเรื่องของการมีปัญหากันเกิดขึ้น สื่อได้เลยว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ตัวคุณเองหรือตัวเขาเองแหละ ตั้งใจที่แบบอยากจะจบความสัมพันธ์นะ แต่และแล้วนะคะ ยิ่งเขาเงียบไปก็ยิ่งคิดถึง พอเขาทักกลับมาเท่านั้นแหละ ใจอ่อนค่ะ นะคะ ด้วยคำพูดด้วยโมเมนต์ต่างๆ ที่เขามักจะดึงโมเมนต์เรื่องราวในอดีต เหมือนรู้จุดอ่อนว่าเนี่ยนะคะ เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมในสภาวะนู่นนี่นั่น ที่มันทำให้เรามีความสุขเหมือนเดิม พอเราได้ฟัง เราก็รู้สึกใจอ่อน แล้วก็ให้อภัยให้โอกาส แต่แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันกลับไปวนลูปในลักษณะเดิม ถ้ามองเป็นพลังงานความสัมพันธ์ในลักษณะอยาก move on แต่ move on ไม่ได้ อยากจบแต่จบไม่ได้ เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ในสภาวะ ยังคงวนลูปในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความสุข หรือในความสัมพันธ์ที่มันเปลี่ยนไปแล้วที่มันไม่เหมือนเดิม แต่อยู่เพราะเขามักจะมีคำพูดเหมือนให้ความหวังว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ซึ่งพอเราให้โอกาสมันกลายเป็นว่า เขาก็ไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เขากลับทำให้ตัวคุณเสียใจในสภาวะหรือสถานการณ์เดิมๆอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มาดูว่าพลังงานนี้ในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเป็นเรื่องราวเนาะว่า ทำไมเราถึงยังใจอ่อน ให้โอกาสคนคนนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า ทั้งที่เมื่อให้โอกาสทีไรเขาก็กลับไปทำในรูปแบบเดิม ให้เราเสียใจอยู่ล่ำไปอ่ะนะคะ มาดูในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสินะคะ ขอเปิดดูพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณยังคงวนลูปในความสัมพันธ์นี้ ยัง move on ไม่ได้นะคะ สวัสดีนะคะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีเป็นเพื่อนกันเนาะก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักเนาะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟังรวมไปถึงการกดติดตามนะคะล้วนแต่เป็นกำลังใจดีๆต่อกันนะคะมาดูเรื่องราวที่ไพ่อยากจะสื่อเนาะหน้าไพ่มีพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ แถวบนพลังงานของคุณนะคะด้านล่างเป็นพลังงานของเขามาดูกันค่ะ พลังงานในช่วงหลังๆที่สัมผัสได้นะคะ คุณรู้สึกว่าตัวแฟนของคุณเขาหรือเธอคนนั้นน่ะปล่อยให้คุณอยู่แบบโดดเดี่ยวอะนะคะเป็นในสภาวะที่ไม่ได้ใส่ใจเหมือนเดิมอะทั้งๆที่เมื่อก่อนนะดูสินะคะ ความผูกพันความรักระหว่างคุณกับเขาอะแทบจะบอกได้เลยว่ามีความสุข อาจจะเข้าถึงขั้นแบบโรแมนติกด้วยซ้ำไปแต่หลังๆมาเขาเปลี่ยนไปเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอะนะคะไม่ได้รับความรักความเอาใจใส่เหมือนที่ผ่านมา พอมันเกิดในสภาวะนี้เกิดขึ้นพอคุณเลือกที่จะถอยออกมาหรือว่าออกจากความสัมพันธ์นั้นเลือกที่จะไม่พูดคุยเลือกที่จะไม่ติดต่อเหมือนในสภาวะที่โกรธงอนหรือว่าทะเลาะกันน่ะคนคนนี้เขาก็จะกลับมาพูดในสภาวะที่เหมือนจะสำนึกผิดนะ นะคะเหมือนจะสำนึกผิดเหมือนจะปรับปรุงตัวขอให้คุณให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งบางทีอาจจะสื่อถึงเหมือนเขารู้ว่าจุดอ่อนหรือว่าสิ่งที่จะทำให้คุณใจอ่อนที่จะทำให้คุณให้อภัยหรือให้โอกาสเขาอีกครั้งอ่ะคือคำพูดอะไรหวานๆในลักษณะไหนหรือพูดแบบไหนที่จะทำให้คุณให้อภัยหรือให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้ดูแล้วนะเวลาพูดอ่ะเขามีคำพูดที่เฉียบอยู่เหมือนกันนะคารมหรือมารยาที่ทำให้คุณใจอ่อนได้อ่ะ นะคะแม้หลายต่อหลายครั้งเขาเองก็รู้นะว่าก็ทำให้คุณเสียใจ แต่มันก็เป็นในสภาวะที่ก็ทำไปแล้วแต่ขอโอกาสได้ไหม พอเห็นคุณเงียบเขาก็ทักไป เนี่ยนะคะ สิ่งที่คนคนนี้ถ้าถามนะมันเป็นพลังงานในสภาวะที่ถามว่าโอกาสที่เขาจะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนเป็นคนใหม่ไหมถ้ามองดูนะคะในความเป็นจริงคนคนนี้ยากในการที่ จะปล่อยหรือว่าจะจบความสัมพันธ์กับคุณแต่ถามว่าเขาจะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขให้มันดีขึ้นไหมยากค่ะ เขายังอยากมีคุณในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่า คุณกำลังจะไปจากเขาคุณเงียบหายไป คนคนนี้จะพยายามแสดงถึงความที่ไม่อยากจะสูญเสียคุณง้อด้วยถ้อยคำง้อด้วยเล่ห์เหลี่ยมง้อด้วยคำพูดง้อด้วยมารยาอะไรต่างๆอาจจะรวมไปถึงว่าเอ้ยผิดหลักขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมให้โอกาสอีกครั้งได้ไหมจะกลับไปทำตัวให้ดีเหมือนที่เคยมีในโมเมนต์นี้ นะคะแล้วคุณล่ะพอได้ยินคำถ้อยคำเหล่านี้จากเขาหรือเธอคนนั้นใจอ่อนค่ะให้โอกาส เพราะคุณก็นึกถึงทุกครั้งนะ เวลาที่นึกถึงสิ่งที่เขาพูดมันเหมือนเขาให้ความหวังอะแต่มันก็เป็นความหวังในสภาวะที่ไม่เคยเกิดขึ้นสักทีหนึ่ง พอให้อภัยอีกครั้งหนึ่งการกลับมาครั้งนี้มันก็เหมือนเดิมความจริงคือคนคนนี้ก็ยังเป็นคนคนนี้เหมือนเดิมนะคะเขายังคงเป็นคนที่มีวาทศิลป์ มีคำพูดมีเล่ห์เหลี่ยมมีมารยาที่รู้ว่า พูดยังไงถึงจะให้คุณให้อภัย พูดยังไงที่จะให้คุณให้โอกาส พูดยังไงที่จะยังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ นี่คือพลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขารักไหม มองว่าความรู้สึกของเขาไม่เหมือนเดิม นะคะ แต่เขายังคงเป็นในสภาวะคนห่วงก้าง เขาต้องการจะเก็บคุณไว้ในพื้นที่ของเขา เสมือนกับเป็นสมบัติชิ้นหนึ่ง เขาไม่อยากให้คุณไปไหน แต่ก็ไม่ได้ดูแลคุณให้ดีเหมือนในอดีตนะ นะคะ คือพอคุณให้อภัย พอกลับมาเริ่มต้นได้วันสองวัน ออกไลน์เหมือนเดิมละ มันเป็นในสภาวะที่เขารู้สึกว่า ขอแค่ได้รู้สึกว่าเขาได้ครอบครองคุณ อันนี้คือพลังงานของคนคนนี้ ว่าถ้าหากว่าเราอะณตอนนี้นะคะ เรายังรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไปจากความสัมพันธ์นี้ ลองอยู่ให้ถึงที่สุดค่ะ ให้หมดความอดทนนั้น เชื่อว่าเมื่อหมดความอดทนนั้นจริงๆ ไม่ว่าณวันนั้นมันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกว่าไม่เหลืออะไรแล้ว เหลือแค่ใจที่บอบช้ำกับร่างกายตัวเอง คุณก็ยังจะฝืนในสภาวะที่พยายามพยุงตัวเองออกจากความสัมพันธ์นั้น และสุดท้ายคุณเลือกที่จะตัดขาดเขาไปเองนะคะ พลังงานในการที่จะเยียวยามันอาจจะต้องใช้เวลาแหละ แต่พอคุณผ่านจุดนี้ไปนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่า คุณจะมีความรู้สึกที่เรียกว่า คนที่รักคุณยังมีอีกเยอะ คนที่คอยให้กำลังใจคุณยังมีอีกเยอะ ชีวิตคุณไม่ได้อยู่เฉพาะแค่กับโมเมนต์ความหวังลมๆแล้งๆที่คนคนนั้นให้กับคุณนะ มันเหมือนกับทุกครั้งที่เขามาขอโทษ ส่งข้อความมาหาคุณ เหมือนจะสำนึกผิด คำพูดดูดีต่างๆ ที่พูดให้คุณใจอ่อน สุดท้าย คุณให้อภัยแล้วก็ให้โอกาส แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ความสัมพันธ์วนลูปค่ะ เขาทำดีได้แค่ไม่กี่วันน่ะ แล้วก็ออกไลน์เหมือนเดิมใช่ไหมคนที่ต้องมารับสภาพความรู้สึกที่ทุกข์ใจก็คือตัวคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นพลังงานไพ่จึงบอกว่าฐานะวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ อยู่ไปจนหมดความอดทนค่ะ พอวันนั้นมันมาถึงจุดที่แบบสุดๆแล้วอะเชื่อว่ามันจะเป็นวันที่คุณบอกกับตัวเองว่า บอบช้ำมาพอแล้ว ฉันพร้อมที่จะไปข้างหน้า ไปเผชิญกับชีวิตด้วยตัวของคุณเองข้างหน้า เลือกที่จะตัดจบจริงๆอะแล้วมันจะทำให้คุณได้รู้ว่า ยังมีคนที่รักคุณให้กำลังใจคุณ อีกเยอะ จริงๆแล้วความรักไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนคนนี้เลยด้วยซ้ำไป เพราะหลังๆมาเขาแทบจะไม่ได้ให้ความรักความใส่ใจ กับคุณเลย แต่สิ่งที่เขาให้คืออะไร ความเสียใจความทุกข์ใจมากกว่าเสียด้วยซ้ำไป มันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า สิ่งที่ได้กลับคืนมามันคุ้มค่ากับเวลาที่คุณได้ตัดสินใจเดินออกมา และได้ใช้เวลาเยียวยาตัวเอง ส่วนเขานะคะ เชื่อไหมนะคะ คนคนนี้ซึ่งเมื่อไหร่ที่เขาสัมผัสว่าคุณหนีหายเงียบหายไป เขาก็จะทำในลักษณะเดิมนะ ถ้าคุณใจอ่อนมันก็จะวนลูปเหมือนเดิม ถามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวเขาให้ดีขึ้นไหมไม่ค่ะ แต่เขาก็ยังไม่ปล่อยคุณไป ถ้าคุณไม่เด็ดเดี่ยวไม่แบบใจแข็งพอในการที่จะตัดจบหรือว่าเลิกหรือว่าเดินออกจากคนคนนี้ เขาก็ยังคงจะคอยมาเหมือนคอยมาแซะคอยมาง้อคอยมาดูว่าคุณจะใจอ่อนเหมือนเดิมไหม อันนี้คือพลังงานของคนคนนี้ที่เขายากในการที่จะปล่อยคุณ เขายังคงเป็นในสภาวะที่อยากครอบครองคุณไว้ แต่ไม่ได้ให้การดูแลหรือว่าความรักแบบเต็มที่เหมือนในอดีต นะคะ เป็นในสภาวะที่ห่วงก้างห่วงไว้เพื่อที่จะมีคุณอยู่ตรงนั้น ที่จะมีคุณยังคอยดูแลเขาอะยังคงมีคุณอยู่เคียงข้างเขาอะไรประมาณนี้ อันนี้คือพลังงานของคนคนนี้ มาดูต่อสินะคะ นี่เห็นไหมพลังงานนี้สื่อว่าตัวคุณนะคะ ถ้าคุณหลุดพ้นจากสถานะความสัมพันธ์ที่มัน toxic เนี่ย คุณเชื่อเถอะค่ะว่า ยังมีคนมากมายนะคะ ที่ยังให้ความรัก อาจจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วความสัมพันธ์ครั้งใหม่อาจจะมีเข้ามาเมื่อคุณ move on ได้และรักตัวเองมากพอนะคะ ส่วนเขานะคะ เขาก็ยังเป็นคนคนเดิมที่จะพยายามง้อคุณทุกวิถีทาง คือตอแยอยู่ในลักษณะนั้นแหละ จนกว่าคุณจะให้โอกาสหรือให้อภัย เพราะฉะนั้นมองว่าความสัมพันธ์มันจะจบลงหรือว่ามันจะดีขึ้นได้อะสำหรับตัวคุณนะ มันอยู่ที่ความเด็ดเดี่ยวของคุณ ถ้าคุณใจอ่อนยังคงให้อภัยเขา คุณก็ยังจะอยู่ในสภาวะความรู้สึกที่เรียกว่า move on ไม่ได้สักทีหนึ่งความสัมพันธ์ยังคงวนลูปอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่คือพลังงานในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรต่อนะคะ การตัดจบค่ะนะคะ ตัดสิ่งที่ไม่ดีต่อความรู้สึกต่อชีวิตออกเถอะค่ะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าใจยังไม่พร้อมที่จะตัดนะตอนนี้ ก็อย่างที่ไพ่สื่อนะคะ อยู่ให้มันสุดจนหมดความอดทน หมดเมื่อไหร่ วันนั้นแหละคุณจะไปแบบไม่เหลือความรู้สึกใดๆ พร้อมที่จะตัดจบกับเขา แล้วคุณจะรู้ว่ามีคนมากมายที่ให้กำลังใจคุณและรักคุณ มันอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึก แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคุณทำได้ เชื่อในศักยภาพของตัวเอง ความรักที่คุณมีต่อตัวเอง ความรักกำลังใจจากคนรอบๆข้าง จะทำให้คุณสามารถที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิตได้อย่างเด็ดขาดนะคะ ณวันนี้นะคะ ถ้าบอกว่ายังคงวนลูปนั่นแหละ นะคะ ก็ หวังว่าความอดทนนะคะ มันจะหมดในเร็วๆนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมเมื่อคุณตัดขาดพร้อมที่จะเริ่มต้นนะคะ มันจะทำให้คุณได้รู้ว่าอะไรมันคือสิ่งที่สำคัญที่คุณควรจะโฟกัสให้กับชีวิตของคุณนะ เห็นไหมนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมตัดสิ่งเดิมๆ สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากวงจรชีวิตเราสักทีหนึ่งอะ มันก็ยากกับการที่จะมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามา เชื่อไหมว่าสิ่งที่จะเข้ามาทดแทนสิ่งที่เราสูญเสียไปอะนะคะ อันดับแรกเลยคือมันเริ่มจากพลังงาน ในความรู้สึกของเราอะ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกเสียดายคนคนนั้นแล้วนะ เราปล่อยคนคนนั้นแล้วนะ เราอยากจะให้ความรักให้คุณค่ากับตัวเอง และมันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าปล่อยเขาไปจริงๆอะไม่ได้อาฆาตแค้นอะ ถ้าอยากจะหลุดพ้นไพ่สื่ออย่างเดียวเลยค่ะ ความเด็ดเดี่ยว ถ้าตอนนี้ยังไปไม่ได้ก็นั่นแหละ อยู่จนหมดความอดทน หมดความรู้สึกแบบให้มันสุดๆนะถ้ามองถึงพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ในวันที่เขาง้อคุณไม่ได้ มันจะเป็นวันที่ทำให้เขาอะถ้าถามเนาะมันอาจจะไม่ได้สื่อถึงว่าสำนึกผิดจริงๆนะ แต่มันจะทำให้คนคนนั้นได้คิดว่า ในวันที่เขาง้อคุณไม่ได้จริงๆอะไม่มีคุณอยู่เคียงข้างอะ มันก็เหมือนกับสิ่งที่เคยได้ สิ่งที่เคยมีความเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆของเขาอะมันจะพลิกคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ในช่วงที่มีคุณอยู่อาจจะมีคุณคอยดูแล เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ไปไหน มันอาจจะเป็นในสภาวะที่เขายังคงใช้ชีวิตอย่างสนุกกับสิ่งที่เขาทำโดยที่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคุณ แต่พอวันที่คุณหมดรักเขาจริง ๆ แม้เขาจะพยายามง้อเท่าไหร่ในวันที่ไม่มีคุณนะวันนั้นแหละ เชื่อไหมมันจะเป็นวันที่เขารู้สึกได้ว่า ชีวิตบางส่วนเขาขาดหายไป ชีวิตสิ่งที่เคยมีอะสิ่งที่เคยมีมันน่าจะพังลงนะนะคะ ซึ่งการพังลงหรือว่าการที่สูญเสียของคนคนนี้ มันจะกลายเป็นในสภาวะที่พังแล้วก็สูญเสียแล้วคือไม่ได้คืน ไม่ได้คืนเพราะอะไร เพราะคุณเป็นพลังงาน10เหรียญเชื่อว่าความเด็ดเดี่ยวของคุณเมื่อคุณหมดความอดทนในสภาวะที่วนลูปในความสัมพันธ์เหมือนที่เป็นอยู่ณตอนนี้หรือในอดีตแหละ พอคุณตัดจริงๆมันจะกลายเป็นพลังงานที่คุณแบบเด็ดเดี่ยว แล้วก็เข้มแข็งคือตัดแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆอ่ะส่วนเขาไม่ว่าเขาจะใช้วิธีการง้อในรูปแบบไหน ท้ายที่สุดแล้วอ่ะสิ่งที่เขาเจอคือเขาไม่มีคุณนะวันนั้น ชีวิตเขาจะพลิกผันนะ สิ่งที่คุณเคยให้ สิ่งที่เขาเคยได้ สิ่งที่เขาเคยมั่นใจหรือว่ามั่นคง มันจะพังลงนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวที่แบบเคยอบอุ่นเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์เชื่อไหมว่า บางทีคนคนนี้อาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ไปไหนหรอก คุณยังคงให้อภัย คุณยังคงมีเขาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่พอคุณเอาจริงเอาจังขึ้นมา มันจะกลายเป็นว่าท้ายที่สุดคนคนนี้จะสัมผัสได้ว่า ความที่เขารักสนุก ความที่เขาไม่แคร์ความรู้สึกของคุณ ความที่เขาใช้แค่คำพูดเพื่อที่จะหลอกล่อให้คุณให้อภัยหรือให้โอกาสเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าเขาไม่เหลือใคร ไม่เหลือแม้กระทั่งครอบครัว ไม่เหลือแม้กระทั่งงาน ไม่เหลือแม้กระทั่งคนที่เคารพหรือว่าเชื่อถือในตัวของคนคนนี้ด้วยซ้ำไป นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องเจออย่างแน่นอนในความสัมพันธ์นี้ อันนี้คือเรื่องราวที่เล่าผ่านหน้าไพ่นะคะ มันเป็นพลังงานที่สื่อถึงว่า ถ้าณตอนนี้หรือคุณอาจจะเพิ่งจะผ่านมาก็เป็นได้ ที่แบบว่า อยู่ในความสัมพันธ์แต่ไม่ได้มีความสุขนะอยากจะจบอยากจะเลิกแต่ move on ไม่ได้เพราะเขามาง้อก็ใจอ่อนให้โอกาสเขาพอให้โอกาสมันกลายเป็นว่า เขาก็ทำดีแค่วันสองวันสุดท้ายก็มาออกลายทำให้คุณเสียใจเหมือนเดิมถ้าถามแนวโน้มเนาะในอนาคตเขาจะกลับตัวไหมกลับตัวกลับใจเป็นคนดีคนเดิมไหมพลังงานไพ่สื่อว่าไม่แต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณเขาไม่ยอมเลิกกับคุณนะคะจนท้ายที่สุดอะนะคะคุณต้องหนักแน่นพอ ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่ายังรักเขายังไปจากเขาไม่ได้ก็อยู่จนกว่าความรู้สึกที่คุณบอกกับตัวเองว่า เจ็บมามากพอละหมดความอดทนแล้ววันนั้นแหละมันจะเป็นวันที่คุณเดินออกมาในสภาวะที่ไม่เหลือแม้กระทั่งความผูกพันหรือความรู้สึกใดๆกับเขาหรือเธอคนนั้นแล้วคุณจะสัมผัสว่า เมื่อคุณเดินออกมายังมีคนคอยให้กำลังใจและคนที่รักคุณเชื่อเถอะค่ะ นะคะซึ่งการตัดสินใจครั้งเนี้ย ใครก็ช่วยคุณไม่ได้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละว่าจะเด็ดเดี่ยวกับตัวเองมากพอไหมถ้าคุณเด็ดเดี่ยวหนักแน่นมุ่งมั่นในการที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้จริงๆตัดจบทุกช่องทางเขา ไม่ว่าจะง้อคุณด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาจะสูญเสียคนที่รักเขาจริงๆอย่างคุณไปเขาจะสูญเสียสิ่งดีๆที่คุณเคยให้เขาไปแต่คุณเป็นอิสระค่ะและสิ่งที่คุณเคยให้เขาตอนนี้คุณมาทำเพื่อตัวเองแล้ว เนี่ย ความสุขความมั่นคงความหนักแน่นมันก็ต้องเกิดกับตัวคุณอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันคนที่สูญเสียก็คือเขาค่ะ นะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่าออกมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะบ๊ายบาย